เอออะไรอะป๊า
1 2 3สวัสดีปีใหม่ สโนสวัสดีปีใหม่อย่าง1 2 3สวัสดีปีใหม่ Love you วันนี้วันดีปีใหม่พวกเราจิตแจ่มใสเหมือนนกที่ออกจากรังเฮ้ยไม่ใช่เรามีของขวัญสุดพิเศษจะมอบให้กับหมาแมวสุดที่รักของเราเป็นของขวัญคิดว่าจะต้องถูกใจที่สุดซึ่งของขวัญนะครับผมมั่นใจว่าเด็กๆบ้านนี้ต้องชอบแน่นอนเพราะว่าจากปีที่ผ่านมาเนี่ยเราได้สำรวจความชอบกันเรียบร้อยแล้วว่าใครอยากได้อะไรเรามาดูกันเลยไหมว่าใครจะได้อะไรบ้างแกะของขวัญกันเลยไป หญิงโมหนูอยากได้อะไรลูกปีใหม่หนูอยากได้อะไรคะ
<laughs> อยากได้ความรักค่ะ
นี่ของหญิงโมนะตื่นเต้นละสิ
ตื่นเต้นจังเลย
ตลอดทั้งชีวิตที่ผ่านมาหนูชอบพูดถึงอะไรชุดจิบน้ำชาเขินเขิน
กรุณาเรียกฉันว่า Madam Mo กับพอร์ตี้น้ำชาสุดหรูนะคะ
อาบูบูหนูอยากได้อะไรของขวัญปีใหม่ฮะ
อยากได้อะไรก็ได้ที่กินได้ครับ
ของกินใช่ไหมแต่ว่าหนูอ้วนป๊าต้องรักษาสุขภาพอาบูเพราะฉะนั้นของขวัญที่อาบูจะต้องได้ต้องเป็นของกินแล้วก็ต้องไม่ทำให้หนูอ้วนของขวัญอาบูมาเลยอยากกินหรือเปล่าอยากกินต้องทำยังไงอยากกินต้องหวัดดีก่อนสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
ขอกินหน่อยครับขอกินหน่อยครับ อุ้ยอร่อยจังเลยงำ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 
ป๊ารู้เพราะตั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยหนูชอบวิ่งตามรถหนูชอบวิ่งตามมอเตอร์ไซค์ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ได้จะวิ่งหามอเตอร์ไซค์ เพราะฉะนั้นของขวัญของหนูก็คือ
หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
เป็นไงลูกได้ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วดีใจไหมลูก
ฟินมากเลย
Happy New Year นะบรรลุแล้วเนาะชีวิตนี้ได้นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วลูก
สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
หลุยของขวัญอยู่ไหนได้อะไรปีใหม่หนูเป็นแมวที่ว่องไวแล้วหนูก็ชอบไล่ล่านี่เลยของขวัญหลุยอยู่นี่ป๊าจะแกะของขวัญของหนู
ผมอยากได้อันนี้มากกว่า
ไม่ใช่อันนั้นอันนั้นไม่เกี่ยวหลุย1 2ไม่สนใจเลยชุดมาซะจะต้องได้แล้วไหมของขวัญเนี่ยสวัสดีครับ
นี่มันตัวอะไรกินได้ไหมเนี่ย
มาดามโรสของขวัญของหนูคืออะไรหนูจะต้องชอบมากแน่ๆเลยของขวัญที่หนูอยากได้มากที่สุดก็คือสิ่งที่หนูชอบมากที่สุดในชีวิต ของขวัญของเธอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
อัญญา ป๊าป๊าเอานี่มาให้นะหนังสือสวดมนต์หนูจะได้จิตใจสงบสุขไงลูก
ถามฉันบ้างไหมว่าฉันอยากได้อะไร
เราไปสวดมนต์กันนะลูกนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอย่าร้องลูกหนูต้องจิตใจสงบผ่องใสนะลูกนะป๊าจะพาหนูมาบ่อยๆนะลูกนะพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไปของขวัญกันของขวัญเควินคืออะไรรู้ไหมเควินเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวแต่ไม่ชอบออกจากบ้านได้ไปเที่ยวข้างนอกแต่ไม่ต้องออกจากบ้านคืออะไรไปดูกันเลย
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำทรวงอุรากว่าที่เคย
ชอบมากเลยครับ
ถึงคิวของสโนว์แล้วเป็นของที่สโนว์ชอบมากเป็นของที่สโนว์ขาดไม่ได้เป็นของที่สโนว์ชอบที่สุดเลย 1
เอออะไรอะป๊า
2 3ทะเล ที่ตอนแรกมันสมบูรณ์แบบนี้หนูดูสิตอนนี้มันเหลือแค่อันเดียวแล้วมันก็ขาดหมดแล้วมาเอาไปเลยมาให้หนูเลยถ้าดีใจพูด
ว้า วรองเท้าที่ผมกัดขาดเอง
I love you รองเท้าที่ไม่เคยได้เป็นเจ้าของวันนี้หนูได้เป็นเจ้าของแล้วปรบมือและนี่ก็คือกิจกรรมปีใหม่ที่บ้านกัปตันควินสนุกสนุกครับผมจริงๆเราก็จัดกันขำๆการแค่เราให้เวลาให้ความรักกับสัตว์เลี้ยงที่เรารักหรือแม้กระทั่งคนในครอบครัวนะครับนั่นแหละจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในปีใหม่นะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ผมและก็ครอบครัวนะครับขอให้ลูกเพจทุกคนนะครับมีความสุขมากๆเลยขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะครับเพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยก็โอ้โหหนักหนาสาหัสกันเหลือเกินปีต่อๆไปก็ขอให้มันหมดสักทีขอให้คิดอะไรก็สมหวังขอให้รวยขอให้รวยที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ครับอาบูมาสวัสดีปีใหม่ก่อนเร็วอาบูสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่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 ครับบ๊ายบายวู้